ใครที่ต้นขาใหญ่ น่องไม่กระชับ ขามีเซลลูไลท์มามุงตรงนี้เลยจ้า เรามีตัวนี้ค่ะ สกีขาที่จะช่วยให้คุณลดต้นขา กระชับน่อง ลดเซลลูไลท์จากขาของคุณได้ การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะ ดูสิ น้ำหนักเขาเบามากเลย แล้วก็แค่กาง คนที่เริ่มต้นทำใหม่ๆ แนะนำทำ 5 ถึง 10 นาทีไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาขึ้น แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะ ถึงจะเห็นผล ทำได้หลายท่านะ ท่านี้นี่คือได้เหงื่อดีมากจ้า แต่เราชอบท่านี้ สไลด์ข้าง เพราะว่าเราได้เอวด้วย แล้วก็ได้แขนด้วย จะยกแขนท่าไหนก็ได้ ได้สามส่วนเลยนะ แขน เอว ขา ขานี่ก็คือได้ทั้งต้นขาแล้วก็น่องด้วย กระชับไปทุกส่วนเลยจ้า สกีขาเล่นไปด้วย ออกกำลังกาย ดูหนัง ฟังเพลงในบ้าน โอ้ย เพลินมาก ถ้าใครสนใจสกีขาเหมือนของเราอันนี้นะคะ ก็กดเลือกซื้อสินค้าที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยจ้า